อันนี้เราก็จะทำการ test ทดสอบตัวปั๊มรถบดของซาไกครับผมครับ ตัวนี้ก็เป็น 2 ตอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ test ตอนหน้าแล้วของรถบดซาไกรุ่น SV 520D Dog เรามา test ตอนหน้าก่อน อันนี้ก็เป็นอัตราไหลนะเราก็ test แรงดันนะผมครับเราก็ทำการ test ที่ 200 บาร์ครับ 3,000 ปอนด์ เดี๋ยวเราปรับแรงดันครับ อันนี้เราก็ปรับแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตัวปั๊มรถบดซาไก ที่ 200 บาร์ครับผม 3,000 ปอนด์ โอเค ก็จะเห็นว่าอัตราไหลนิ่งเลยนะผมครับ ตัวปั๊มรถบดตัวนี้ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งฮะ โอเค
ฝั่งเดียวมันยิงอะไรมอเตอร์ตัวเอง
อันนี้เราก็ดูนะครับผมครับ มันก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะ อันนี้เราก็ไล่เช็ค แต่ละจุดไปแล้ว น็อตทุกตัวปลั๊กอุ่นนะฮะของตัวรถบดซาไกรุ่น SV 500 520D นะผมครับตัวนี้ SV 520D เดี๋ยวเราก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ทำการแจ้งให้กับทางผู้ใช้งานเตรียมตัวที่จะนำไปติดตั้งที่ตัวรถบดคันนี้นะครับ